GoLike ไปที่ชอบ
งานข้างใน แต่ด้านนอกเนี่ยเสร็จหมดแล้ว ก็อาคารนี้เป็นอาคาร 3 ชั้นนะครับ ถ้าท่านดูจากรูปทรงภายนอกท่านจะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นเสี้ยวยาง นะครับ เป็นเสี้ยวหนึ่งของยาง เนื่องจากว่าสนามเนี่ย เราเกิดจาก สนามแรกเป็นสนามยางแล้วเราใช้เป็นศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อนะครับ ตามที่รัฐบาลเองก็อยากโปรโมทเรื่องของอุตสาหกรรมยางด้วยนะครับ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นรูปเสี้ยวหนึ่งของยางที่เราตัดมานะครับ ในนี้ก็จะมีห้องออฟฟิศนะครับ แล้วก็มีห้องประชุมห้องสัมมนานะครับ และด้านหน้าของ ทางชั้นหนึ่งนะครับ ห้องโถงก็สามารถที่จะเราดีไซน์ไว้ให้สามารถจัดแสดงรถได้นะครับ ก็โอกาสหน้า พี่ๆสนใจ นำรถมาแสดงโชว์กันได้นะครับ เดี๋ยวทางขวามือที่ทุกท่านนั่ง ประชุมกันที่นั่ง คุยกันเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นอาคาร L1 ใช้ทดสอบชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ ทดสอบ ที่นั่งทดสอบซีทเบลต์นะครับ ทดสอบเบรก นะครับ ถัดมาอีกอาคารหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ทดสอบแบตเตอรี่นะครับ ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่างที่เรียนว่าที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศนะครับ ก็ทดสอบทั้งมาตรฐาน R100 ที่ใช้สำหรับเป็นแบตเตอรี่ยานยนต์นะครับ แล้วก็ R136 เป็นแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมีทั้งหมดแต่ละแบบเนี่ยก็จะทดสอบทั้งหมด 9 รายการนะครับ ก็ผ่าน 9 ด่านนะครับ อันนี้เรากำลังจะเข้าฐาน เดี๋ยวเราเลี้ยวโค้งเข้าไปนะครับ และที่ท่านมองเข้าไปข้างหน้าเนี่ยเป็นถนนยาวๆก็จะเป็น ถนนที่เราใช้ทดสอบนะครับ R117 นะครับ R117 ก็คือมาตรฐานยางล้อนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นทั้งหมด 3 เลนนะครับ เลนกลางเนี่ยก็จะเป็นเลนที่ใช้ทดสอบเสียงนะครับ ของยางล้อนะครับ ซึ่งการทดสอบก็จะมีการคุมมาตรฐานของผิวถนนทั้งหมด เดี๋ยวท่านจะมีโอกาสขับผ่านนะครับ มันก็จะเห็นตรงกลางของสนามเลนกลางเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส 30 คูณ 30 เมตร ก็จะเป็นพื้นที่ที่ พูดง่ายๆมีมูลค่าสูงที่สุดในสนามนี้นะครับ ต่อตารางเมตร เพราะว่าเราคุมค่าความเสียดทานต่างๆ คุมค่า gradient ต่างๆนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ในการเก็บเสียง นะครับ ของตัวยางล้อเวลาขับขี่เลนขวาสุดก็เป็นสำหรับทดสอบทางด้าน wet grip นะครับ เราก็จะมีการปล่อยฟิล์มน้ำออกมานะครับ แล้วทดสอบเบรกของยางนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพในการเบรกดีแค่ไหน ซึ่งสนาม R117 นี่เราก็สามารถที่จะ adapt ใช้ในการทดสอบ ตัวเบรก ของมอเตอร์ไซค์เบรกของรถยนต์นะครับ รวมไปถึงการ ทดสอบ close down ของรถยนต์ด้วย แล้วก็สะพานที่ท่านกำลังจะขึ้นกันนะครับ ที่ท่านมองมาก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นสะพาน สำหรับ เข้าสนามทดสอบนะครับ สนามทดสอบเราก็จะคุมทางเข้าออกนะครับ เข้าออกทางเดียวผ่านสนามนี้นะครับ สนามทั้งหมดก็เนื่องจากว่าสนาม attric เนี่ยเราใช้ในการทำวิจัยและพัฒนาด้วยนะครับ แล้วก็หลายกรณีที่ลูกค้ามาทดสอบวิจัยพัฒนาเราก็ต้องดูแลเรื่องของความลับ เพราะฉะนั้นทางเข้าออกเราก็จะมีการควบคุม ในกรณีที่มี test R&D เราก็ อาจจะปิดสนามนะครับ ที่ท่านเห็นเหมือนเป็นภูเขานะครับ3ลูกอยู่นะครับ มีถนน3ลูกขึ้นภูเขา อันนี้แล้วเรากำลังจะเข้าไปนะครับ ก็เป็น park brake test นะครับ หรือว่า test hill นะครับ อันนี้ก็เป็นสนามที่ใช้ในการทดสอบตัว ระบบเบรกเวลาจอดนะครับ ก็คือ park brake นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเบรกเวลาที่ขึ้นเนินต่างๆ สามารถจะอยู่ได้นะครับทำงานได้ ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด เหมือนภูเขา3ลูกทางขึ้น3อัน แต่ละอันเนี่ยก็จะมีฝั่งตรงข้ามรวมเป็นทั้งหมด6เลน6เลนเนี่ยก็จะแบ่งตามองศานะครับ ตามความลาดชันของตัวถนนนะครับ ก็มีไล่ไปตั้งแต่ความชัน 10 12 นะครับ 15 18 20 24 แล้วก็ 30% ตามลาดชันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ใช้ทดสอบเราใช้ทั้งพื้นแห้งก็ได้พื้นเปียกก็ได้ในกรณีที่เทสว่ารถสามารถที่จะ จอดบนพื้นเปียกได้นะครับ แล้วก็ เอาลงแม่ อันนี้ลง 18% นะครับ จริงๆเสียวสุดก็ต้องลง 30% นะครับ นะครับ ก็ 30% ก็เวลาขึ้นเนินไอตอนจะลงเนี่ยเราจะไม่เห็นถนนแล้วครับ ก็แอบเสียวสักนิดหนึ่ง ใช้ทดสอบ park brake เราก็ใช้ทดสอบมอเตอร์กำลังมอเตอร์ แล้วก็กำลังของเครื่องยนต์ด้วย อย่างเครื่องยนต์ก็คือในกรณี ICE นะครับ แล้วก็กำลังมอเตอร์ก็เลยในกรณีของยานยนต์ไฟฟ้าว่ามีกำลังพอที่จะขึ้นเนินสูงๆมีความชันได้หรือไม่ นะครับ อันนี้ทางซ้ายมือที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับ จะเห็นกรวยเล็กๆละ อันนี้เดี๋ยวเป็นสนามที่ทุกท่านจะมีโอกาสเข้ามาใช้ทดสอบนะครับ อันนี้ใช้ในการทดสอบเบรก นะครับ อย่างที่นำเรียนว่า เบรกเนี่ยเราก็จะมีตามมาตรฐาน R13 13H ก็คือทดสอบ R13 นี่คือรถใหญ่ นะครับ รถบรรทุกรถบัสนะครับ R13H ก็คือเบรกสำหรับรถเก๋งนะครับ รถกระบะนะครับ รถเล็ก ก็อันนี้เนี่ยก็มีทั้งหมดพื้นผิวอ่ะความ ก็จะแบ่งตาม สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือค่ามิวของตัวพื้นถนนนะครับ ก็มีตั้งแต่คอนกรีตขัดมันนะครับ มีหินบะซอลต์มีเซรามิกนะครับ แล้วก็มีตัวแอสฟัลต์นะครับ แล้วก็แห้งเปียกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทุกท่านจะได้มีโอกาสเข้ามาทดสอบในสนามนี้นะครับ เราขออนุญาตข้ามไปก่อนเพราะเดี๋ยวทุกท่านจะมาเป็น มามีประสบการณ์ขับ แล้วก็ทดลองเบรกกันบนถนนนี้จริง ๆ นะครับ สนามเบรกเราก็จะมีการฉีดฟิล์มน้ำด้วย เพื่อเพิ่มความลื่น นะครับ ให้ทุกท่านได้ตื่นเต้น ขึ้นไปอีกนะครับ แต่เราก็จะมีการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ การคุมเรื่องความเร็วนะครับ ก็ ถัดจากสนามเบรกนะครับ ถ้าท่านมองทางซ้ายมือ นะครับ ท่านก็จะเห็นเป็นลักษณะของกลมๆนะครับ ทุกคนหลายคนอาจจะมีโอกาสมีประสบการณ์กับ skid pad หลาย ๆ ที่แล้วครับ ก็อันนี้เป็น skid pad ที่ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะครับ ที่ศูนย์ทดสอบ นี้นะครับ attric เรา skid pad ก็จะมีลักษณะของพื้นผิวค่ามิวค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่างกันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีวงในสุดนะครับ ก็จะเป็นหินบะซอลต์ วงนอกถัดมาก็จะเป็นคอนกรีตขัดมัน แล้วก็ อีกวงหนึ่งก็จะเป็นตัวแอสฟัลต์ซึ่งเราสามารถสร้างฟิล์มน้ำได้เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ในการทดสอบ การควบคุมของตัวรถนะครับ ในการเข้าโค้งต่างๆ สมรรถนะในการเข้าโค้ง นะครับ การหนีการควบคุมแรงหนีส่วนกลางนะครับ ค่าแรง G-force ต่างๆนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพในการเข้าโค้งได้ดีแค่ไหนนะครับ เส้นผ่านเส้นรอบวงนะครับ ข้างในตัวรัศมีนะครับ ก็ 30 เมตร ตัวแอสฟัลต์ที่ท่านเห็นตรงท่อระบายน้ำนี่ก็จะเป็นประมาณ 60 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงนอกสุดก็ประมาณ 120 นะครับ หรือว่าเป็น skid pad ที่ขับสนุกครับ แล้วก็วงใหญ่แล้วก็พื้นผิวเรามีการคุม ความลาดเอียงต่างๆ ตามคุณภาพของ ผิวถนน ใน standard นะครับ เข้าไปวนในสนามที่ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สนามที่ใหญ่ที่สุดใน attric นี้นะครับ ก็คือ Dynamic Platform นะครับ ไปก็จะเห็นมีกรวยตั้งเต็มไปหมด อันนี้ทาง Mazda เองก็ได้จำลอง Fuji Speedway ไว้ให้ทุกท่านมี โอกาสได้มาขับขี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราขับวนสักรอบหนึ่ง ตัว Dynamic Platform เนี่ยก็เป็นสนามขนาดใหญ่เรา มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ประมาณ 300 เมตรนะครับ ก็แล้วก็มีการคุมค่าความลาดเอียงหรือ gradient อยู่ที่ 0.5 นะครับ ก็มองไปจะเห็นเป็นเหมือนสนามกลมๆใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นถนนที่เป็นพื้นเดียวทั้งถนนนะครับ อันนี้ก็เราต้องคุมค่ามาตรฐานความลาดเอียงต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีกรวยด้านล่างนะครับ เวลาที่ใช้ในการเตรียมรถก่อนเข้าสนามทดสอบนะครับ รวมทั้งหมดระยะทางก็ 500-600 เมตรนะครับ ของสนามนี้นะครับก็จะเห็นว่าจะค่อนข้างกว้าง ปกติสนามนี้เราก็ใช้ในการ ทดสอบสมรรถนะของรถนะครับ การควบคุมการเข้าเลี้ยว การดูfish hook ต่างๆนะครับ การดูการส่ายการ ESC นะครับ Electronic Control นะครับ ระบบช่วยเหลือ การเข้าโค้งต่างๆนะครับ ของรถยนต์ขับสลาลมนะครับ ที่เรียนนะครับ สนามนี้เนี่ยก็ออกแบบโดย บริษัทไอเดียด้านะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทระดับโลกนะครับ ที่ ออกแบบสนามทดสอบมาแล้วทั่วโลกก็ เราก็ เป็นอันดับที่1ในอาเซียนนะครับ แล้วก็งบประมาณในการสร้างสนามเนี่ยก็ประมาณ ทั้งหมดที่ครม.อนุมัตินะครับทางรัฐบาลก็ประมาณ 3,700 ล้านนะครับ แต่เราดำเนินการมาแล้ว 55% เราก็จะเหลือสนามที่เดี๋ยวทุกท่านมองไปทางขวาท่านจะเห็นเป็นหลุมลงไปนะครับ แล้วก็มีเนินดินขึ้นมา อันนี้เป็นสถานที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับทำตัว High Speed Test นะครับ ที่เรียนว่าจะเป็น oval สนาม ที่มีขนาดเส้นรอบวงประมาณ 4.1 กิโลนะครับ แล้วก็ Natural Speed ประมาณ 200 ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งในตอนขับ ทุกท่านสามารถปล่อยมือได้ตลอดเส้นนะครับ หมายถึงว่าตอนเข้าโค้งท่าน ปล่อยมือได้เลย เพราะว่าแบงก์ก็จะดีไซน์ไว้สำหรับการรับ ซึ่งสนามนี้ก็จะเสร็จ อีก 3 ปีนะครับ อาจจะที่ต่างกับสนามทดสอบรถยนต์อื่นๆก็คือสนามทดสอบเนี่ยปกติเราใช้สำหรับทดสอบตามมาตรฐาน นะครับ เราต้องมีการคุมค่าของผิวถนนทั้งหมดที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน ค่ามุมลาดเอียงของตัวถนน แล้วก็ความเรียบเนียน เพราะฉะนั้น ทุกท่านเวลาที่มาทดสอบรถยนต์ที่นี่ทุกท่านก็จะได้มีประสบการณ์ นะครับ ในแง่ของการทดสอบสมรรถนะของรถอย่างแท้จริง เพราะว่าก็พูดง่ายๆตัด factor นะครับ ในเรื่องของตัวถนนออกไป นะครับ เพราะถนนก็ถือว่าเป็นถนนที่เรียบเนียนแล้วก็มีความหนึบ ของถนนที่ช่วยให้ท่านมีประสบการณ์กับรถได้อย่างเต็มที่นะครับ
GoLike ไปที่ชอบ